เห็นตามทันมัน ส่วนความคิดก็ต้องแบ่ง ความคิดนั้นก็เกินไปที่บอกว่าไม่ให้คิด เพราะความคิดมีสองแบบ การคิดอย่างอโยนิโสมนสิการ อยู่ใต้อำนาจความชอบใจไม่ชอบใจ ปรุงแต่งไปตามความชอบใจไม่ชอบใจนั้นนี่อย่างหนึ่ง อันนี้ที่ไม่ให้เอาไม่สนับสนุน แต่ความคิดที่มันเป็นตัวนำทำให้ เกิดช่องทางเป็นตัวเปิดช่องให้แก่การเห็นความจริงอันนี้ที่สำคัญ คือการคิดที่มันถูกต้องเนี่ยมันเป็นความคิดที่เปิดช่องให้แก่การมองเห็นความจริงนั่นเลยมันเป็นการนำจิตไปสู่การมองเห็นในเรื่องนั้นๆถ้าไม่มีความคิดช่วยแล้วมันไม่มีตัวนำเข้าสู่เป้าหมาย อันนั้นความคิดที่มีประโยชน์ก็เป็นความคิดประเภทนี้ จึงเป็นความคิดแบบโยนิโสมนสิการ นะเช่นรู้จักตั้งคำถามอย่างนี้ใช่ไหมเลย พอเราตั้งคำถามปั๊บเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย มีเป้าที่จิตมันจะเดินไปหาในการที่จะดูด้วย เราจะดูอะไร ยังไม่มีจุดชัดพอมีความคิดซึ่งเกิดจากการตั้งคำถามเป็นต้นมันก็มีจุดที่จะมองเลยใช่ไหม แล้ว มีทิศทางด้วยพอมีจุด ที่จะมองและมีทิศทางที่จะมองแล้วก็การดูความจริงก็ตามมาใช่ไหมหมายความว่าการคิดกับการดูความจริงเนี่ยมันประสานกัน ไม่ใช่เป็นความคิดแบบปรุงแต่งใต้อำนาจของความชอบใจไม่ชอบใจแล้วก็ว่าเรื่อยไปมันก็กลายเป็นความฝันไปใช่ไหม อันนั้นก็ความคิดก็มีสองแบบความคิดที่มาประสานกับเรื่องของการมองการเห็นความจริง ซึ่งมันจะไปช่วยด้วยถ้าขาดอันนี้เสีย ไอ้การมองก็มอง โดยอยู่ในขอบเขตจำกัดไม่มีทางไปก็อยู่แค่นั้น ก็ให้การคิดนี้มาประสานกับการมองความจริง และการมองความจริงก็ต้องมองอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งว่าไอ้ความจริงนั้นมันก็ปรากฏตัวมันเอง ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปคิดมัน